เรามาที่แรกเป็นวัดมหาธาตุนะคะ
สิงห์นมสดค่ะ อยู่ย่าน สิงห์ท่า เอิญไม่เคยเห็นแบบว่าที่ไหนหรือว่าวัดอะแกะสลักพญานาคได้สวยแล้วก็แบบเยอะมากอะแบบว่าพันกันไปพันกันมาเยอะมาก
ไฮสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง ICE KANYAPAK อีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ดู EP หนึ่งนะคะ ก็กดเข้าไปดู EP หนึ่งได้นะคะ วันนี้เป็น EP สองนะคะ เรามาที่แรกเป็นวัดมหาธาตุนะคะ ก็คือเป็นวัดที่ขึ้นชื่อของเมืองยโสธรนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็เลยแวะมาที่วัดนี้ก่อนนะคะ สวยมากเลยแต่ว่าวันนี้คนไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ก็จะเงียบๆหน่อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆกันค่ะ ไป อันนี้จะเป็นด้านหน้าวัด แต่เมื่อกี้เรามาตรงด้านหลังวัดนะทุกคนก็เลยต้องเดินเข้ามาด้านหน้าวัดอีกรอบหนึ่ง ด้านข้างวัดก็จะมีโรงเรียนด้วยนะคะ โรงเรียนพระปฏิบัติธรรม เจ้าพระยาบดินทร์เดชา
เจ้าพระยาบดินทร์เดชา แล้วก็มีวงเล็บด้วยนะว่า
อยู่ใกล้วัดเลย
สิงหเสนี
อ่ะโอเคมีวงเล็บด้วย ก็บริเวณวัดก็จะค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีพื้นที่ ประวัติวัดอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้แหละ พระธาตุ
เป็นประวัติของพระธาตุอานนท์ก็คือพระธาตุองค์นี้
อานนท์
ก็คือชาวยโสนับถือว่าเป็นพระเจดีย์บรรจุพระเสรีริกธาตุ พระอานนท์มีประวัติว่าชาวเวียงจันทน์สองคน คือเจตากับนุวิน ลูกผู้พี่และจินดาชานุลูกผู้น้อง อุปสมบทได้สามสิบปีเมื่อออกเดินธุดงค์ไปเมือง อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ อ่านแล้วก็งงอ่ะ
<laughs> เป็นประวัติของเขาแหละ
อ่ะ เออ คือประวัติของเขาอ่ะ
ป่าเดินเข้าไปดูด้านในกัน
Google ไป
อ้าวพี่อ้อม นั่งไหว้พระอยู่ตรงนี้ เราควรจะไปไหว้พระก่อน <laughs> น้อง น้องนอน มีทางเข้านะคะแล้วก็ศิลปะบนผนังก็สวยมากเลย
ค่ะทุกคน เราไม่เจอกันนานแค่ไหนหรอคะ นิดหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เราถึงคาเฟ่แล้วนะคะ นี่
อ่า เมนู Signature เมนู ตอนนี้เราออกจากวัดมาแวะคาเฟ่ตรงใกล้ๆเมืองเก่า ท่าสิงห์นะคะ แล้วก็เป็น
สิงห์ค่ะ
อ่ะสิงห์ท่าค่ะ
อัดใหม่อัดใหม่
เมืองเก่าสิงห์ท่าก็เป็นคาเฟ่แบบเล็กๆมินิมอลสไตล์เมืองเก่านะคะ ก็จะมีชั้นลอยด้านบนแล้วก็มี ทำกาแฟอยู่ด้านล่างนะคะ ข้างบนเราเป็นชั้นลอย อยู่ตรงนี้ เอามาดูรอบๆร้านนะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปแบบโซนเล็กๆให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณนั่งแบบ outdoor นะคะ แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปตรงนี้เป็นแบบว่าสไตล์ แบบเก่าๆหน่อยนะคะ นี่ ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก เป็นโทสต์ น่ากินมาก กินขนมก่อน เมนูแนะนำค่ะ มีห้องแอร์ให้เราด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็นโซนห้องแอร์
สามค่ะ สิงห์นมสดค่ะ อยู่ย่าน สิงห์ท่า
<laughs> เป็นแบบย่านเมืองเก่าใช่ไหม
บ้านอะไร
แล้วก็เมื่อกี้ก็เดินไปแล้วก็จะมีแบบว่าบ้านเก่าๆบ้านไม้อะไรอย่างนี้ เป็นโซนสมัยก่อน
อันนี้ของหวาน
อันนี้เป็นเมนู
อันนี้เป็น
ของทางร้าน
แต่ว่าเออถ้าราคาที่นี่ถูกมาก ถูกทุกคน คือแบบว่าสามสิบสี่สิบอะ ห้าสิบ
มีบะหมี่ด้วยนะทุกคน แบบว่าใครที่อยากจะกินทั้งอาอาหารคาวแล้วก็มีของหวาน มีนน้ำนี่แล้วก็มีของหวานตามนี้เลยราคาก็ไม่แพงมากนะคะทุกคน
นี่นี่อันนี้ นี่อันนี้ของหวาน มีไอติม
ที่นี่เขาก็จะมีเป็นชาร้อนด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้เป็นชาอะไร แล้วก็จะเทชิมกัน ชาเรา กลิ่นมันจะหวานหวานแต่ว่าเป็น ก็ยังไม่รู้ว่าชาอะไร มันจืดๆแต่กลิ่นมันหอมมาก เหมือนมันหอมหวานๆเหมือนน้ำตาลไหมอะไรสักอย่างอะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นชาอะไรอะเดี๋ยวต้องถามเขาดู อืมอันนี้ของเอิญเป็นเมนูอะไรนะ
บะหมี่โบราณเฉยๆตอนแรกใส่หมูกรอบแต่เขาบอกว่าไม่มีหมูกรอบ
หมูกรอบยังทอดไม่เสร็จเขาบอกเมื่อกี้นี้ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ของเอิญแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นไข่กระทะ
ไข่กระทะ
อ่าอะไรของเราก็มาแล้วเป็นบะหมี่ ต้มยำค่ะ ไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าอันนี้คือน้ำมะตูมนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่หวานนะคะ แล้วก็แบบมีกลิ่นมะตูมเขาเขาบอกว่าอ่าจะเป็นอ่าน้ำที่ทำจาก อ่าหมู่บ้านที่เขาแบบว่าร่วมมือกันทำนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นมะตูมน้ำมะตูมออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราได้กิน แต่ว่าถ้าทางร้านนะคะก็ไม่ตลอดเลย ใครที่แวะมาก็แวะมาชิมได้นะคะ อร่อยมาก ก็ทางร้านมีมุมถ่ายรูปให้เยอะมาก แล้วก็สถานที่เที่ยวต่างๆของที่ยโสธรนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นวัด แล้วก็เป็นชุมชนเก่าที่นี่ก็แวะมาเดินได้ ก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆเยอะเลยค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่จะแวะมาที่ร้านนี้นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองยโสธรเลยค่ะ แล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งอาหารน้ำเครื่องดื่ม แล้วก็มีขนมด้วย ครบจบในร้านเดียวเลยค่ะทุกคน อย่าลืมแวะมานะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองเลยค่ะทุกคน อยู่ตรงนี้ คิง เสร็จแล้วเราก็เดินมาข้างๆนะคะ ตรงร้านสิงห์นมสดก็จะมีเป็นคล้ายๆศาลจีนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน แวะมาถ่ายรูปด้านนี้ได้ ก็จะมี นี่ สวยมาก แต่เราจะไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อค่ะ ไป แดดร้อนมาก อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือที่นี่คือวัดย่อเหนือนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีเป็นเอ่อเกี่ยวกับถ้ำพญานาคด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันค่ะ สวยมาก มีรูปปั้นพญานาคด้วยนะคะ ระหว่างทางตรงนี้ อืม
สวยไหม
สวย
เออไม่เคยเห็นแบบว่าที่ไหนหรือว่าวัดอะแกะสลักพญานาคได้สวยแล้วก็แบบเยอะมากอะแบบว่าพันกันไปพันกันมาเยอะมาก อืมถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่
น่ามา
สุด
แล้วก็ใกล้บ้านเราด้วย อำเภออะไรนะเอิญ
ๆอยู่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วค่ะ
คำเขื่อนแก
ตำบลย่อแต่ว่าบ้านเอิญอะอยู่ตำบลทุ่งมนแต่ว่าซอยข้างๆเนาะ
้ว อ่า <laughs> อยู่ใกล้บ้านพอดี
ใช่ปะ นั่นแหละเอ็งว่าไงข้าว่างั้นเว้ย
ใช่ไหม ใช่ป่ะเราอะ
เออ
เดินนำไปละ
ตัวอ้วนอ่ะ
ตรงนี้ก็เป็นถ้ำพญานาค เหมือนกัน ด้านในก็จะ เป็นประมาณนี้ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำพญานาคนะคะ
เดี๋ยวเราต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าถอดถอดดิ
โอเค เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนเข้าไปด้วย จะพาเข้าไปดูในถ้ำสวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือทางเข้าถ้ำ นี่ด้านในก็จะเป็นถ้ำพญานาคนะคะ ก็จะมี พญานาคหลายตัวเลย สวยมาก มีไฟด้วย ก็มีไอแบบเย็นๆ เป็นไอน้ำนะคะ เย็นสบาย
เพราะมี
มีแต่ไอน้ำ
พัดลม
แล้ว เจ้า เจ้าตรูอีกราฮ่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 าตัวใหญ่มาก ดูดิ ตัวใหญ่มาก วันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ไอด้วยนะคะ ทริปหน้าไอจะพาทุกคนไปไหน อย่าลืมกดติดตามไอไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บาย